สวัสดีค่ะ แอร์จุฑาทิพย์จิรพัฒน์ไพศาลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ช่องเราก็จะนำเสนอเรื่องราววัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังค่ะ และช่องเราก็ยังมีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ชื่อเว็บไซต์ amuletpura.com ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ พระพุทธสิหิงค์รุ่นพรหมบวร วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ ออกปีพ.ศ. 2553 นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดหน้าตัก 5 นิ้วค่ะ ออกเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ครบ 8 รอบ 96 พรรษาค่ะ สมเด็จพระสังฆราชก็ทรงพระราชทานอนุญาตพระนามย่อ ยสส ตาสัญลักษณ์ไว้ที่หน้าองค์พระด้วยนะคะ และองค์นี้นะคะเป็นหนึ่งในชุดกรรมการค่ะ จัดสร้างเพียง 96 ชุด ตอกโค้ดและหมายเลขกำกับไว้ที่ฐานพระด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลข 7 ค่ะ และมีอักษรย่อกอไก่ ย่อมาจากกรรมการค่ะ ใต้ฐานองค์พระนะคะ ก็จะอุดมวลสาร แล้วก็มีพระพุทธสิหิงค์องค์เล็กค่ะ และมีการประทับตายางไว้ด้วยนะคะ ที่ใต้ฐานค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระพุทธสิหิงค์รุ่นนี้ค่ะ มีพระราชาคณะชั้นพรหมคือ พระพรหมวชิรญาณ วัดยานนาวา พระพรหมสุธี วัดสระเกศ พระพรหมเวที วัดไตรมิตร พระพรหมเมธี วัดเทพศิรินทร์ มาร่วมจานแผ่นยันชนวนหล่อมงคลวัตถุ และร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่า พรหมบวรค่ะ และนี่คือพระพุทธสิหิงค์รุ่นพรหมบวร วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ